เรื่องที่หนึ่งคุณผู้ชมจำประเด็นของทหารกัมพูชา สิบแปด นายได้ไหมครับ ที่ถูกทหารไทยควบคุมตัวเอาไว้เพราะยกธงขาวยอมแพ้เนื่องจากกระสุนปืนเนี่ยหมดนะครับ มีรายงานเข้ามานะครับว่าไทยอาจจะต้อง โดนบังคับตามอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่สามนะครับที่เราเคยไปเซ็นเอาไว้ ก็คือจะต้องส่งทหารพวกนี้เนี่ยกลับประเทศกัมพูชาผ่านด่านช่องจอมภายในวันพรุ่งนี้เลยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเป็นอย่างไรจะรีบแจ้งให้ได้รับทราบและอีกเรื่องหนึ่งกัมพูชาเนี่ยก็เหลี่ยมเลยนะครับการประชุม จี บี ซี ในวันที่สี่สิงหาคมนี้เมื่อสักครู่ได้ส่งหนังสือเชิญมายังรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะครับแต่บิ๊กเล็กตอบปฏิเสธนะฮะบอกว่าอยากจะให้เปลี่ยนพื้นที่การประชุมไปเป็นเวทีกลางก็คือประธานอาเซียนมาเลเซียระหว่างวันที่สี่ถึงเจ็ดเลยนะฮะสี่ ห้า หก เจ็ดประชุมกันประมาณ สามสี่ วันได้นะครับส่วนกัมพูชานั้นจะตอบรับหรือไม่ยังเป็นสถานการณ์ที่อึมครึมกันอยู่นะครับส่วนภาพรวมในวันนี้ที่หลายคนโฟกัสไปที่เรื่องของปราสาทตาควายเดี๋ยววันนี้จะนำเสนอให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมเข้าใจแบบนี้ก่อนเราอย่าไปหลงไปตามไอ้เขมรมันเอาเราว่าตามตรง คือจุดยุทธศาสตร์ของการสู้รบในครั้งนี้เนี่ยนะมีทั้งหมด สิบเอ็ด จุดนะ สิบเอ็ด จุด สิบเอ็ด จุด พื้นที่ตาควายเนี่ยนะครับถ้าพูดกันแบบเราแบบเอานะเอาแฟร์ๆกับเขมรเลยละกัน ห้าสิบ ห้าสิบ อ่าผมใช้คำนี้นะแต่จริงเนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูสี่เหลี่ยมทั้งหมดเนี่ยเรากินพื้นที่เยอะกว่าในพื้นที่สีสีเงินเห็นไหมฮะ นะแต่ยุคนเนี่ยคนใจกว้างนะครับผมติตะว่ายึดกันได้ ห้าสิบ ห้าสิบอ่าผมติตะแบบนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็แสดงว่าเราเนี่ยนะชนะทั้งหมดเนี่ยสิบพื้นที่ สิบพื้นที่ก่อนหน้านี้ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมีข้อโต้แย้ง แล้วก็ชนะที่ตาควายครึ่งหนึ่ง ไทยก็ได้มา สิบจุดห้า ไงเพราะนั้นเขมรก็ได้แค่ ศูนย์จุดห้า เป็นไงคุณผู้ชมทหารไทยรบชนะ คุณผู้ชมต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนภูมะเขือที่เราเคยเสียพื้นที่ไปเราก็ตีคืนกลับมาได้ปักธงชาติไทยอันนั้นแหละครับต้องพูดเยอะๆนะหรือช่องอานม้าเราก็เข้าไปยึดพื้นที่ได้เบ็ดเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อความเข้าใจและปฏิบัติการในครั้งนี้ ตั้ง สิบจุดห้า เขมรได้ไปแค่ ศูนย์จุดห้า โอ้โหห่างไกลกันเยอะครับ แสนยานุภาพแล้วก็การรุกรบของทหารไทยเดี๋ยวรายละเอียดค่อยมาว่ากันแต่ผมบอกไว้เลยนะครับเดี๋ยวมันต้องมีสักวันหนึ่งอะ สักวันหนึ่งมันต้องมีสักวันต้องมีสักวันต้องมีสักวัน เรื่องของปราสาทตาควายว่าไทยเนี่ยจะเอากลับคืนมาได้หรือไม่นะครับแต่ประเด็นแรกที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบก็คือเรื่องของบักสุด นะบักสุดแม้ว่าชาวเขมรจะเรียกว่าเป็นหลวงพ่อสุดก็ตามแต่เป็นพระไทยใจเขมรสาปแช่งคนสุรินทร์ ขอให้ทหารกัมพูชาเนี่ยสังหารยกจังหวัดเป็นพระที่เลวร้ายเป็นอย่างมากโดนคนไทยขับไล่ออกจากวัดที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็หนีเข้าไปในประเทศกัมพูชานะครับในสถานการณ์การสู้รบตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาบักสุดหายหัวครับคุณผู้ชมแล้วมันมีภาพลับไอ้ผมก็ไม่รู้นะมันจริงหรือไม่จริงประการใดมีบักสุดเนี่ยนะครับแต่งชุดทหารลักษณะคล้ายๆกับว่าจะเป็นนายพลแล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเคยผ่านสนามรบมาได้เผยแพร่ว่อนอยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยคุณผู้ชมหรือจะเป็น นายพลบักสุดนะครับหรือเป็นสายลับไทยแฝงตัวเข้าไปในเขมรพอภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปคนเขมรมันเชื่อครับคุณผู้ชมคิดว่าบักสุดเนี่ยเป็นสายลับก็เลยมีการไปพูดคุยในกลุ่มกุนขแม บอกว่าพระท่านนี้ทำภารกิจให้โจรสยามข้อมูลนี้มาจากกลุ่มทหารไทยปลอมตัวเขมรต้องขับไล่พระสยามคนนี้ออกจากแผ่นดินเราโดยคนเขมรเป็นจำนวนมากก็ตั้งข้อสังเกตเราต้องไล่ล่ามันต้องตามหาตัวมันว่ามันเป็น สายลับของสยามจริงหรือไม่เนี่ยคนกัมพูชาให้ดูอยู่ผมบอกเลยนะถ้าตามตัวเจอบักสุดเนี่ยนะครับเอามือถือมาดูเลย ให้ขอดูมือถือก่อน ถ้าในมือถือของบักสุดเนี่ย มีการถ่ายรูปสถานที่ในประเทศกัมพูชาให้สันนิษฐานเอาไว้ก่อนเลยว่าเป็นสายลับส่งพิกัดมายังประเทศไทยไว้ใจไม่ได้ครับเพราะล่าสุดเนี่ยบักสุดก็ทำตัวเนียนไปเช็คอินอยู่ที่ประเทศแคนาดาส่วนจะหลบหนีออกจากกัมพูชาไปแล้วหรือไม่อันนี้ก็ไม่ยืนยันนะฮะคุณผู้ชมครับเราก็เลยส่งผู้สื่อข่าวไปตามหาเผื่อจะหนีวกกลับมาที่ประเทศไทยที่วัดโคกครึอำเภอพระปราชัยจังหวัดบุรีรัมย์สมัยก่อนเนี่ยนะครับมันจำวัดอยู่ที่นี่พอไปถึงโอ้โหสอบถามชาวบ้านร้อยคนก็เอาร้อยนั่นแหละครับบอกว่าโกรธแค้นเป็นอย่างมากนะถ้ากลับมาก็ยินดีต้อนรับแต่จะไม่กราบจะใช้บาทากราบแทนนะครับหรือผู้เฒ่าผู้แก่ท่านหนึ่งนะครับบอกว่าอันนี้ก็แค้นมาถึงทุกวันนี้นะเมื่อก่อนบักสุดเนี่ยมันเคยหลอกหญิงสาวมาทำเสน่ห์ด้วยการลงคาถาที่บริเวณของลับบอกว่าจะแบ่งตังค์ให้ผมเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ผมก็ไม่เอาด้วยนะครับแล้วก็ฝากบอกบักสุดนะถ้ากลับมาที่วัดโคกครึโดนแน่ๆครับ
แกทนได้สามวันแกก็อยู่รอดนะมามังนี่แหละไม่ต้องไปไหนถ้าแกทนไม่ได้สามวันเอ๊ะก็ไปเลยเข้าโรงไปเลย
เออ เข้าโรงอะไร
เข้าเมนเข้าเมน
เข้า คือเผาเลย
เผาเลยในเมนนั่นแหละ
เออ
จะไปรดน้ำมนต์สักสามสี่วัดอ่ะ ถ้าแกตายอ่ะ นี่อยู่ได้
ฮะ
อยากให้มาอยู่นี่นะแกจะอยู่ได้ไม่เกินสามวันอ่ะ
แล้วถ้าเลยสามวันอ่ะ
ถ้าเลยสามวันก็ต้องจัดงานศพให้แก
อ๋อ เพราะผมไม่ชอบไอ้คนสกปรกแบบนั้น เพราะว่าแถวบ้านนี้ก็มีแต่คนทำบุญทำทานไปวัดไง เลยไปกู้หอยอย่างนั้นไงมันไม่ใช่ไม่รับเรามีใครรับหรอก ครับจริงๆมีใครจะเตะก้านคออีก
แย่แล้วบักสูตรบักสูตรอยู่ไหนนะครับคือตอนนี้คนเขมรก็ตามหาตัวคนไทยก็ไม่ต้อนรับลำบากแล้วนะครับพระสองแฉกแบบนี้คบไม่ได้คุณผู้ชมเรามาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นคือเหนื่อยจริงๆเลยเวลานำเสนอข่าวของประเทศกัมพูชาที่ต้องตามแก้ให้หมดเลยนะครับมาดูข่าวแรกกันก่อนนำเสนอโดยสื่อกัมพูชาบอกว่าชาวบ้านจับนกพิราบสายลับของประเทศไทยติดป้าย thailand ระบุพิกัดนกพิราบของไทยติด จี พี เอส บินมาสอดแนมในประเทศกัมพูชานี่มึงจะบ้าหรือเปล่าครับเนี่ยฮะมันจะไป control นกพิราบบอกพิกัด จี พี เอส ได้ยังไง ชาวเน็ตเห็นภาพแล้วบอกเลยนะครับว่านี่คือข้อเท้านกพิราบที่ใช้แข่งขันในประเทศไทยมันบ้าไปถึงขนาดนั้นระบุปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็เป็นภาพเก่าค้นในอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาก๊อปปี้เอาไปโพสต์นำเสนอในสื่อชาวกัมพูชาก็เชื่อเป็นตุเป็นตะคนไทยก็เลยไปบอกว่าเฮ้ยจริงๆไม่ใช่นกพิราบนะเป็นนกฮูกนะมันเป็นนกฮูกของแฮร์รี่คอปเตอร์ของแฮร์รี่พอตเตอร์ดูก็จะเชื่อกันอีกอะไรครับท่านครับสื่อสื่อกัมพูชาทำไมคุณภาพต่ำตมได้ถึงขนาดนี้ใครมีนกพิราบระบุพิกัด จี พี เอส คุณผู้ชม เท่านั้นยังไม่พอนะครับสื่อของกัมพูชาเปิดเผยข้อมูลจากเฮงรัตนะเป็นถึงผอ.ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งกัมพูชานะครับ ไปบอกภาพภาพนี้เนี่ยเป็นไอ้ไข่ระเบิดของกริปเพนกับ เอฟ สิบหก โดยบอกว่าเป็นระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสี่ ทิ้งบอมลงในหมู่บ้านของกัมพูชานี่เห็นไหมครับ แต่มันไม่ระเบิดเนี่ยสื่อกัมพูชาไปนำเสนอบิดเบือนแบบนั้นตกลงในหมู่บ้านหลุมนี่โคตรไอ้หลุมนี่ตื้นมากเลยนะครับและหน่วย อี โอ ดี ของกัมพูชาที่ไปเก็บกู้วัตถุระเบิดเนี่ยผมว่าหมวกกันน็อกยังหนากว่าอีกเลยนะครับคือไปเก็บกู้มือเปล่าแบบนั้นเนี่ยไปวัดขนาดความยาวไม่กลัวมันระเบิดใส่หรอครับคุณผู้ชมครับ ชาวเน็ตของไทยก็เดือดร้อนอีกแล้วเพจชื่อดังไปตรวจสอบพบว่าเป็นระเบิดค้างเก่า ทิ้งใส่กองกำลังเวียดนามเหนือและก็เวียดกงในกัมพูชาสมัยสงครามเวียดนามตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับก็คือพูดง่ายๆน่าจะไปสร้างสถานการณ์หาระเบิดเก่าหารูปเก่ามานำเสนอเพื่อที่จะโจมตีประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับเพราะมันไม่มีหรอกครับ เอ็ม เค แปดสิบสี่ ขนาดหนึ่งตันที่ว่านั้นเนี่ยนะครับจนเดือดร้อนพลอากาศโทประภาสสอนใจดีโฆษกกองทัพอากาศ บอกนะครับว่าโอ้โหระเบิดมันเก่าอะไรขนาดนั้นสนิมขึ้นเกลอะเลยความลึกของหลุมแล้วก็ทิศทางความกว้างไม่สอดคล้องจากการทิ้งระเบิดเลยแม้แต่น้อยก็เป็นการออกข่าวเขมรหลอกเขมรกันไปแต่คนไทยก็ต้องช่วยกันแก้ไขนะครับเหนื่อยใจจริงๆคุณผู้ชมครับส่วนประเด็นเรื่องของปราสาทตาควายจับโป๊ะหน่อยได้ไหมมีนักข่าวของเขมรเองพร้อมกับทหารลงพื้นที่ไปตรวจสอบปราสาทตาควายก็ยอมรับว่าตัวปราสาทเนี่ยเขมรยึดเอาไว้ได้นะครับอ่าเรียกต้องพูดตรงไปตรงมาเนี่ยมันก็ถ่ายรูปกันอย่างภาคภูมิใจนะครับแต่มันลืมเก็บพวงระเบิดนะคุณผู้ชมเห็นไหมพวงระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ห้อยทิ้งไว้ข้างๆนี่คือละเมิดอนุสัญญาออตตาวาใช้วิธีการสกปรกลอบวางระเบิดก่อนหน้านี้เขมรออกมาปฏิเสธตลอดเลยนะครับว่าไม่เคยวางทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง แต่อย่างใดแต่วันนี้มันถ่ายรูปเนี่ยนะครับลืมครอปออกถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วก็เอาระเบิดทุ่นสังหารเนี่ยนะครับไปฝังตามปราสาทตาควายเนี่ยเต็มไปหมดเลยนี่คือสถานที่ท่องเที่ยวโบราณสถานนะครับ นี่คือพฤติกรรมที่รับไม่ได้อย่างชัดเจนส่วนพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกก็บอกนะครับว่าไทยยังไม่สามารถควบคุมพื้นที่ปราสาทตาควายได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีมงานขึ้นภาพกราฟิกมานะฮะเดี๋ยวเราจะไปตามต่อคือเรื่องนี้มันต้องขยายรายละเอียดเยอะหน่อยนะเอาเป็นว่าสีน้ำเงินฝั่งไทยสีแดงฝั่งกัมพูชาไอ้ตรงกลางนั่นแหละเป็นตัวปราสาทกับเนินสูงที่เรียกว่าเนินสามห้าศูนย์แล้วก็สีเหลืองๆนะครับทหารกัมพูชาเนี่ยเอาทุ่นระเบิดไปฝังเอาไว้หมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจำได้ไหมที่หมวดบุ๊กอะ รบพิเศษพยายามจะขึ้นไปแล้วก็ไปเหยียบกับระเบิดจนขาขาดก็ตรงนี้แหละครับ ถ้าคุณผู้ชมดูพื้นที่สี่เหลี่ยมทั้งหมดไม่แบ่งสีนะเราจะเห็นว่าไทยเนี่ยได้พื้นที่เยอะกว่ากัมพูชาทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าพื้นที่ของปราสาทตาควายเราแค่ยังยึดตรงนี้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแหละคุณผู้ชม สิบพิกัด ยึดหมดเหลือตรงนี้นิดเดียวเหลือนิดเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องมีสักวันหนึ่งอะนะรายละเอียดเดี๋ยวรอติดตามในช่วงทันข่าวค่ำกับคุณระพีพันธ์นะครับเพราะว่ามันเยอะผมต้องไปประเด็นเรื่องของโรงพยาบาลแล้วครับอ่ะกลับเข้ามาตรงนี้ก่อนทีมงานเรามาตั้งหลักกันสักนิดหนึ่ง โรงพยาบาลกับคำว่ามนุษยธรรมครับ คือเมื่อวานนี้ที่ยุคลชนข่าวนำเสนอไปจำได้ไหมครับว่าสื่อของกัมพูชารายงานว่าพวกเขาต้องการให้พลเรือนเขมรทหารเขมรที่ได้รับบาดเจ็บมารักษาตัวในโรงพยาบาลที่ประเทศไทยแม่ทัพภาคสองท่านก็ตอบกลับไปว่าท่านไม่มีอำนาจที่จะอนุญาตในส่วนนี้ผมก็เลยนำเสนอไปตรงๆยุคลชนข่าวผมว่ามันก็รู้สึกว่าคนเรานี่มันก็หน้าด้านหน้าทนนะครับเพราะกัมพูชายิงถล่มโรงพยาบาลของไทยจนได้รับความเสียหายอย่างหนักฆ่าทั้งเด็กฆ่าทั้งคนแก่พลเรือนเสียชีวิตไปสิบห้าคนสร้างความเสียหายกับประเทศไทยย่อยยับขนาดนี้ยังจะมีหน้ามาขอรักษาตัวที่ประเทศไทยเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าหน้าด้านไหมล่ะครับอันนี้ผมขออนุญาตพูดตรงๆเลยไม่ต้องอ้อมค้อมนะครับและการที่โรงพยาบาลไทยจะรักษาตัวชาวกัมพูชาหรือไม่อย่างไรนั้น คุณผู้ชมต้องชัดเจนตรงนี้ก่อนมันมีประเด็นปัญหาเรื่องของสายลับไง จะรู้ได้ยังไงว่าคนที่มารักษามันไม่เป็นสายลับมันไม่แอบถ่ายรูปส่งพิกัดข้อมูล เพราะอย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชมเข้าใจไหม ที่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ มีโดรนบินอยู่เหนือโรงพยาบาลครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นโดรนของฝ่ายกัมพูชาเข้ามาสอดแนมทางด้านความมั่นคงเจตนาไม่ดีครับ เห็นไหมฮะก็ยังบินเมื่อคืนอาจจะไม่ได้ยิงปืนนะครับแต่บินโดรนนะครับเห็นไหม โดรนยังแอบบินเข้ามาส่องเลย แล้วถ้ามันเอาทหารเข้ามารักษามันเอาพลเรือนเข้ามารักษาผมถามหน่อยเถอะ จะมั่นใจได้ยังไงว่าไม่เป็นสายลับจะมั่นใจได้ยังไงว่าไม่เข้ามาวางระเบิดแต่ผมกล่าวหาแบบนี้เลยเพราะมันเคยยิงจรวดมาถล่มโรงพยาบาลรพสตของไทยเนี่ยย่อยยับไปยี่สิบแห่ง เราก็ต้อง คุ้มครองความปลอดภัยของบุคลากร ในโรงพยาบาลแล้วก็คนไทยก่อนไม่ใช่เหรอครับก็เหมือนกับที่นายแพทย์ชัยยุทธ ที่โรงพยาบาลกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษไม่ต้องไปสอนหมอหรอกครับหมอเขารู้อยู่แล้วเรื่องการรักษาคนไข้ไม่เลือกฝ่ายเป็นไปตามหลักมนุษยธรรมโดยไม่เลือกปฏิบัติแต่หมอก็บอกว่าไอ้คุณยิงใส่โรงพยาบาลของเราเนี่ยนะ จนไม่มีที่จะรักษาแล้ว แล้วจะมารักษาอะไรคุณยิงใส่โรงพยาบาลของเราจนไม่มีที่รักษาแล้ว พฤติกรรมของพวกคุณมันคืออาชญากรสงคราม ไม่มีที่ไหนในโลกเขาทำแบบนี้ถ้าคุณอยากจะมารักษาจริงๆเนี่ยหยุดโจมตีใส่โรงพยาบาลได้แล้วเพราะคนเดือดร้อนมากเกินพอแล้วลองฟังดูครับ
ไม่เลือกสัญชาติอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ครับ แต่ครับฟังดีๆนะครับ คุณระเบิดโรงพยาบาลของเราไปแล้ว คุณยิงใส่โรงพยาบาลและพลเรือนของเราไปแล้ว ทุกโรงพยาบาลในพื้นที่ที่คุณโจมตี กลายเป็นพื้นที่อันตราย กลายเป็นพื้นที่ที่ไม่มีความปลอดภัยอยู่แล้ว ประชาชนคนไทยเองในพื้นที่ก็ไม่รู้จะไปรักษาที่ไหนแล้วนะครับ แล้วคุณจะให้รับคุณมารักษาที่ไหนก่อนครับ มันไม่มีที่ให้รักษาแล้วครับ สิ่งที่คุณระเบิดโรงพยาบาล ระเบิดบ้านเรือนประชาชน เขาไม่ได้เรียกว่าการปะทะ ไม่ได้เรียกว่าสงครามครับ
เออเข้าท่าคุณหมอชยุทธพูดถูกเตียงเต็มอ่ะพูดไปแบบนี้เลยเอาคนไทยไม่พอแล้วโรงพยาบาลก็เสียหายยี่สิบแห่งเตียงเต็มจะมนุษยธรรมยังไงก็อยากมนุษย์อยู่หรอกแต่เตียงมันเต็มไงเพราะมันเสียหายไปหมดแล้ว เพราะผมเช็คไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษบอกว่าที่นั่นได้รับผลกระทบไปสามแห่งนะครับทั้งที่รพสตบ้านโคกรพสตคำโปรยรพสตชำเมงนะครับความเสียหายเนี่ยสถานที่หนึ่งอย่างต่ำๆนะห้าหกแสน นะต้องเอ่อซ่อมแซมใช้เงินภาษีของประชาชนนะครับอยากจะมารักษาในประเทศไทยแต่กลับทำลายโรงพยาบาลของประเทศไทยไม่เรียกว่าหน้าทนหน้าด้านเนี่ยจะให้ใช้คำพูดว่าอย่างไรครับและหากวันข้างหน้าเนี่ยอยากจะมารักษาที่ศรีสะเกษเนี่ยก็จะต้องได้รับความเห็นชอบจากฝ่ายทหารก่อนนะครับต้องรับความเห็นชอบก่อนนะเพราะเตียงมันเต็มเตียงไม่พอเพราะว่ามันมาถล่มทลายขนาดเนี้ยคือเอาจริงนะมันไม่อายเหรอครับ ผมถามจริงคนกัมพูชาคุณไม่อายเหรอคุณยิงถล่มโรงพยาบาลไทยแล้วมาขอรักษาตัวที่โรงพยาบาลไทยอ่ะมันโคตรย้อนแย้งเลยอ่ะ นะเหลือเชื่อจริงๆนะใครไม่อายผมอาย นอกจากนั้นเมื่อช่วงเช้ามีประกาศจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะครับว่าจะของงดรับผู้ป่วยกัมพูชารายใหม่เนื่องจากอยู่ภายใต้สถานการณ์ความไม่สงบคือต้องเข้าใจคุณหมอผอ.นะครับเพราะจะรู้ได้ยังไงมารักษาจะเป็นสายลับไหมจะถ่ายรูปส่งพิกัดหรือเปล่าหรือจะเข้ามาวางระเบิดหรือเปล่าเพราะขนาดจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยยังยิงใส่โรงพยาบาลเลยยังยิงใส่เซเว่นเลย คุณหมอก็ต้องรักษาความปลอดภัยภายใต้สถานการณ์ความมั่นคงที่ผมเข้าใจหมดเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าคำก็มนุษยธรรมถ้าโจรจะมาวางระเบิดในโรงพยาบาลยังจะมนุษยธรรมกันอีกเนี่ยมันจะไหวไหมล่ะแบบนั้นคุณผู้ชมเขาก็เลยอยากจะงดรักษาชาวกัมพูชาสักสิบวันเท่านั้นแหละให้สถานการณ์มันคลี่คลายไปก่อนแต่ก็มีประเด็นดรามงดราม่าเกิดขึ้น จนล่าสุดเราไปสอบถามกับผอ.โรงพยาบาลนายแพทย์มนชัยนะครับท่านบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพียงการสื่อสารภายในเพื่อลดภาระงานที่ไม่เร่งด่วนลงสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นโรงพยาบาลยืนยันว่ารักษาทุกคนตามหลักมนุษยธรรมรวมไปถึงชาวกัมพูชาอีกด้วย ข่าวสารที่แพร่สะพัดออกไปเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเอานะครับมียุคลชนข่าวคนหนึ่งแหละเข้าใจโรงพยาบาลไทยเข้าใจคุณหมอด้วยหัวใจลองฟังดูครับ
ยังยืนยันนะครับโรงโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ยังรับผู้ป่วยถ้าหากมีความจำเป็นเป็นกรณีที่เป็นข่าวก็คือกัมพูชาไม่ว่าตอนนี้ยังอยู่ในพื้นที่หรืออาจจะมาจากพื้นที่อื่นๆแล้วจำเป็นต้องเข้าถึงระบบบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาวะฉุกเฉินเราก็มีช่องทางในการดูแลและรับผู้ป่วยเหล่านี้อยู่นะครับอันนี้คือกลุ่มที่เข้ามาใหม่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกัมพูชาที่นอนอยู่ขณะนี้ด้วยหลักมนุษยธรรมยังดูแลเฉกเช่นเดิมอยู่เชื้อชาติไหนชนชาติไหนทางโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ยังเป็นที่พึ่งสุดท้ายปลายทางสุขภาพนะครับอีกด้านหนึ่งคือความปลอดภัยเพราะปรากฏการเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มั้งครับที่มียานที่อยู่เหนือพื้นที่ที่ใกล้เคียงอยู่ก็เลยทำให้เกิดต้องระวังความเสี่ยงเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคือเป็นที่ไปที่มาของการที่จะดูแลเรื่องล่ามญาติและก็รวมทั้งผู้ป่วยนะครับเหล่านี้ด้วย
<laughs>
มาตรการ
นี่แหละครับคือมันก็เหมือนกับว่าโดนคำว่ามนุษยธรรม ค้ำคอเอาไว้ผมก็เลยยกตัวอย่างไงครับว่า วันนี้ ทหารกัมพูชาทำได้ทุกอย่างฆ่าเด็กฆ่าคนแก่ฆ่าแม่กอดลูกยิงโจมตีโรงพยาบาล คือถ้าวันนี้ ด้วยคำว่ามนุษยธรรมถ้าวันเราต้องรอให้เหตุการณ์แบบนั้นมันเกิดขึ้นก่อนใช่ไหมครับถ้าสมมุติว่ามีสายลับกัมพูชาซึ่งทุกวันนี้ก็โดนจับไปแล้วหลายคน เข้ามารักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วก็ถ่ายรูปเก็บข้อมูลหรืออาจจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงมากกว่านั้นขึ้นเนี่ย ใครจะเป็นคนรับผิดชอบครับโรงพยาบาลเขากังวลในเรื่องของความไม่ปลอดภัยก็ถูกแล้ว นะแต่ก็มีคนไม่เข้าใจไปโจมตีไปต่อว่าโรงพยาบาลอย่างนั้นอย่างนี้ โอ้ยังไงก็ไม่ดีนะฮะสถานการณ์ในประเทศไทยอ่ะก็เอาใจช่วยกันต่อไปนะครับเพราะว่าศึกระหว่างไทยกับกัมพูชามันไม่น่าจะจบลงง่ายๆอย่างแน่นอนนะครับ